สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมสัญชัยนะครับอยู่ในช่อง Ninalaw นะครับ คลิปนี้นะครับ หลายคนกดเข้ามาฟังนะ น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> น่าจะกำลังจะสอบสัมภาษณ์งานนะครับงานราชการอยู่นะครับแสดงว่าผ่านข้อเขียนหรือผ่านแบบข้อสอบไปแล้วแล้วก็จะมาสอบสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ พี่สันก็เลย เอาประสบการณ์นะครับ ตัวเองนะครับเมื่อครั้งที่ตอน ทำงานรับราชการอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้ลาออกไปแล้วนะครับแต่อยาก เอาความรู้นะครับประสบการณ์ต่างๆเอามาแบ่งปันไว้ในรูปของคลิปนะครับ เผื่อน้องๆนะครับจะได้เอาไปปรับใช้ได้นั่นเองนะครับพี่สันก็เลยทำหัวข้อขึ้นมาก็คือ5วิธี นะครับลดความตื่นเต้นนะครับการสอบสัมภาษณ์งานราชการนั่นเอง พี่สัน ทำไม เขียนคำว่าลดความตื่นเต้นไม่ใช่ว่าเทคนิคสอบสัมภาษณ์ต่างๆ เทคนิคสอบสัมภาษณ์เนี่ย การสอบสัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า มันเป็นเหมือนการวัดความเหมาะสมในตำแหน่ง จริงๆแล้วก็ เหมือนเข้าไปสอบถามว่าเราเนาะ คู่ควรที่จะเหมาะสมไหมนะครับ ที่จะได้รับตำแหน่งนี้ดู บุคลิกภาพดูเขาเรียกว่าอะไรมุมมองวิสัยทัศน์ต่างๆนะครับ จิตวิทยาต่างๆนะ แต่ หลายครั้งมากๆรวมทั้งพี่สันเองก็เหมือนกันนะครับ ตอนเข้าไปเราก็เตรียมตัวดีมากเลยนะครับ ในการที่จะสอบสัมภาษณ์ หลายๆสนามด้วยกันนะ แต่เวลาเข้าห้องสอบแล้วเนี่ย สิ่งที่มันทำให้สิ่งที่เราจำไปหรือ เตรียมพูดไปนี่ลืมหมด <laughs> จากที่จะพูด1 2 3 4ก็ พูดสลับไปสลับมานะครับ มันก็เลยแบบพูดไม่ดีหรือนำเสนอไม่ดีนั่นเอง พี่สันก็เลยเอายกตัวอย่างแล้วกันนะตัวอย่างการสอบสัมภาษณ์ พนักงานคดีปกครองแล้วกันนะครับ ที่พี่สันเคยสอบผ่านมานะครับ ก็ได้บรรจุมาแล้วก็ลาออกมาด้วยนะครับ เอามาเป็นตัวอย่างเล่าสู่น้องๆฟังนะ ทำไมถึงเอาตำแหน่งนี้นะครับ ต้องบอกก่อนหน้านะพี่สันก็เคยเป็น ทำงานราชการส่วนอื่นมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติกร เป็นฝ่ายกฎหมายอย่างนี้นะครับ ก็เป็นมาแล้วแต่จะเอาตำแหน่งพนักงานคดีปกครองมานะครับเพราะว่าการสอบสัมภาษณ์พนักงานคดีปกครองเนี่ย จากประสบการณ์พี่ซันนะมัน เหมือนมีลักษณะการสอบแบบ2 section ด้วยกัน นะครับสอบอันแรกก็คือเขาสอบเหมือนถามบุคลิกภาพจิตวิทยาวิสัยทัศน์ต่างๆเนาะ แล้วก็ สอบอีกส่วนหนึ่งก็คือเหมือนการนำเสนอความเห็นทางกฎหมาย พี่ซันใช้คำนี้นะพี่ซันใช้เองนะ เหมือนกับถามแบบให้เราฝึกนำเสนอ นะครับความเห็นทางกฎหมายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งพนักงานคดีปกครองเนี่ย เวลาไปทำงานเนาะช่วยตุลาการในการ ทำคดีความนะคดีปกครองนั่นเอง ก็จะใช้ในส่วนนี้ด้วยเช่นกันก็คือ นำเสนอความเห็นในคดีนั้นที่ตนได้รับมอบหมายนั่นเองนะครับซึ่งเป็นงานโดยตรงของปคป.นั่นเองเรียกสั้นๆเนาะปคป.นั่นเอง <coughs> พี่ซันก็เลยเห็นว่า มันมีการสอบแบบเป็น2 section น่าจะเป็นประโยชน์กับ เอามาถ่ายทอดตรงนี้นั่นเองนะ <coughs> ตื่นเต้น มันทำให้ลืม <laughs> นี่คือปัญหามัน ปัญหาเลย เก่งแค่ไหนเก่งวิชาการแค่ไหนถ้าตื่นเต้นปั๊บลืมเลย นะครับ หนึ่งสังเกตนะพูดติดติดขัดขัดใช่ไหมล่ะ นะครับ พูดสลับไปสลับมาเนื้อหานะครับ แล้วก็ บางครั้งก็จำเนื้อหาไม่ได้มันลืมมัน เนื้อหาก็ไม่ครบถ้วนบ้างขาดเขินบ้างนะครับ แล้วก็พูดเก่งแล้วก็สั่น นะครับ สั่นแล้วก็เหงื่อออก <laughs> เหงื่อออกจริงไหมใครเคยสัมภาษณ์เนี่ยรู้เลยนะครับ สุดท้ายก็คือที่เตรียมมามันก็ลืมหมด นะ ที่เตรียมมาก็ลืมหมดพี่ซันก็เลย คลิปนี้จะเป็นคลิปทางออกว่า ทำยังไงเราจะไม่ตื่นเต้น เห็นไหมพี่ซันมี5วิธีนะ เอามาแบ่งปันนะครับ เอาไปปรับใช้เอานะใครจุดไหนยังไงนะครับ ข้อแรกเลย เตรียมตัว ให้พร้อม ข้อมูลที่ครบ นะ เดี๋ยวพี่ซันอธิบายแต่ละหัวข้อให้ฟังแล้วกันนะครับ อันที่สองนะฝึกหายใจลึกๆนะครับเพื่อควบคุมอารมณ์ วิธีที่3นะ มุมมองนะมุมมองคือมองว่าการสัมภาษณ์มันคือการเรียนรู้ เนาะอันที่4ก็คือ วางแผนการเดินทางแล้วก็เวลาที่จะมาก่อนที่จะมีนัดสัมภาษณ์อย่างเงี้ยสัมภาษณ์งานราชการต้องมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันที่5ก็คือฝึก พูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติและจริงใจ มี5วิธีนะครับ อ่ะเรามาดู แต่ละหัวข้อก่อนเลยนะครับ อันแรกก็คือเตรียมข้อมูลให้ครบถ้วนนะ เตรียมข้อมูลให้ครบถ้วน ข้อแรกเนี่ย มันช่วยให้เราลดความตื่นเต้นได้ยังไงนะครับ การเตรียมข้อมูลให้ครบนี่หมายถึง1นะ ข้อมูลนั้นก็คือ ข้อมูลหน่วยงานที่จะสอบเช่นถ้าศาลปกครองอย่างพี่สันก็เปิดเว็บไซต์ศาลปกครองเลย นะครับ ก็ดูว่าศาลปกครอง มีกี่ชั้น มีทำหน้าที่อะไรภาพรวมของหน่วยงาน นะครับ แล้วก็อันที่สองก็ฝึก ตอบคำถาม ที่มักถามบ่อยๆน้องทำงานอะไร เห็นไหม น้องทำงานอะไร ทำไมถึงอยากได้ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับคำถามแบบยอดฮิตนะครับ แล้วก็ ฝึกตอบคำถามนะแล้วก็ลองจำลองสถานการณ์สัมภาษณ์ดู ตอนพี่ซันฝึกตอนพี่ซันสอบสัมภาษณ์พกปนะ ก็ จำลองก็คือจำลองยังไงพี่ซันแบบ กระจกอะ น้องลองไปทำดูนะกระจกในห้องอย่างเงี้ย กระจกตู้เสื้อผ้าอย่างงี้นะครับมันจะเป็นยาวๆใช่ไหมตู้เสื้อผ้าก็จะเห็นเราประมาณครึ่งท่อนตัวหนึ่งแล้วก็ ลองฝึกใส่สูทผูกไทเลย นะครับ ก็ยืนสัมภาษณ์เอ๊ะตัวเองหน้าตาเป็นยังไง นึกภาพแบบให้เราเหมือนอยู่ในห้องสอบแล้วก็พูดดูตัวเองอะไรอย่างเงี้ยออกไม้ออกมือไหมนะครับออกมือเยอะไปไหม นึกออกไหม <laughs> เราเขินแล้วจะทำหน้าตาแบบไหนมันก็ดูตัวเองไปค่อยๆปรับไป พี่ซันทำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะสอบสัมภาษณ์ตำแหน่งไหนนะครับก็ทำเหมือนกันพี่ซันก็เลย รวมๆมาให้ดูนั่นเองนะ ถ้าเป็นนิติกรอย่างเงี้ยพี่ซันก็ หน่วยงานเนี้ย นิติกรเขาทำงานอะไรว่าเราก็ไม่เคยทำอย่างเงี้ยก็ลองไป ค้นหาดูว่านิติกรหรือฝ่ายกฎหมายของหน่วยงานเขาทำยังไงบ้างหน้าที่เขาทำยังไงทำไมเราถึงอยากเป็นขอบเขตหน้าที่ก็ลองศึกษาดูแบบนี้นะนี่คือเตรียมข้อมูลให้ครบถ้วนถ้าเรามีข้อมูลเยอะ มันก็ช่วยให้เราแบบ ไม่ตื่นเต้นตรงที่ว่าถ้าเขาถามปุ๊บเราก็อ๋ออันนี้เตรียมมาแล้วก็จะได้รู้วิธีตอบ ดูเขาโครงตอบนั่นเองแล้วก็ฝึกมาด้วยนั่นเองนะ ข้อที่2ฝึกหายใจลึกๆ การฝึกหายใจเนี่ย พี่ซันใช้วิธีนี้รู้สึกว่าใช้ได้ผลนะ ดูจะเล่าให้ฟัง หายใจเข้า เวลาตื่นเต้นเนาะ พี่ซันเคยเป็นวิทยากรบรรยายกฎหมายอย่างนี้นะครับให้กับหน่วยงานต่างๆนะ พี่ซันขึ้นคนดู 400-500 คนอย่างเงี้ย ถามว่า แรกๆอ่ะ มันก็ตื่นเต้นนะ แต่ก็อาศัยว่าเราก็ไปพูดบ่อยนะเขาก็ความเขาเรียกว่าอะไร ความตื่นเต้นก็หายไปแต่ช่วงแรกๆที่เราแบบไม่เคยทำอะไรมันก็ตื่นเต้นเนาะก็หายใจลึกๆหายใจเข้าหายใจออกลึกๆแล้วก็ ช้าๆและที่มันได้ผลก็คือ กั้นหายใจวะอันนี้ได้ผลกั้นหายใจเหมือน ใจเรามันจะขาดแล้วอะ ความคิดแบบตื่นเต้นตึบๆๆมันจะหาย ก็ค่อยปล่อยออกช้าๆอันนี้ได้ผลมากเลยนะลองไปทำดู นะครับ มันก็ได้พอสมควรนึงนะได้ระยะหนึ่งเลยแบบ ถ้ามันยังไม่หายก็ทำอีกสักรอบ 2-3 รอบอย่างนี้นะครับ ก็ได้ผลดี ข้อที่3นะ ให้มีมุมมองก็คือสัมภาษณ์มันคือโอกาส อันนี้เป็นการเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของเรา ที่เรามันตื่นเต้นก็คือมองเห็นเป็นกรรมการคือแบบ เป็นศัตรูแล้วก็มีคู่แข่งเราต้องชนะเราต้อง ตอบ นะครับให้ได้อะไรอย่างเงี้ย คือเก่งไปหมดนะครับเราลองมองใหม่นะ กรรมการ ลองมองกรรมการเป็นเหมือนแบบ เป็นคนถามเราเป็นเพื่อนถามเรา หรือเป็น หัวหน้าถามเราเป็นรุ่นพี่ถามเราแบบนี้แล้วก็ถามแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่งคุยกัน นะครับแล้วก็ อันไหนที่เราตอบได้หรืออันไหนที่เป็นความรู้ใหม่เราก็ เป็นเหมือนประสบการณ์ ที่เราได้เผชิญอันหนึ่งก็ แต่คำว่าประสบการณ์ที่เราเผชิญมันก็ตื่นเต้นนะแต่เป็นตื่นเต้นอีกวิธีการหนึ่งเป็นตื่นเต้นความรู้สึกหนึ่งก็คือตื่นเต้นแบบเอ้ย สนุกดีอะไรดิจะแตกต่างจากความตื่นเต้นแบบเก่งๆกลัวๆอย่างนี้แตกต่างกัน นะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดู แล้วก็ อันที่สี่นะครับ วางแผน มาก่อนเวลา อันนี้สำคัญเช่นกันนะ ในการสอบสัมภาษณ์เนาะ เราก็รู้แล้วแหละว่าสอบตรงสถานที่ไหนสอบเวลาไหนวันไหนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องตรวจสอบก่อนเส้นทางเดินใช้เวลานานไหมกับที่ที่เราพักที่เราอยู่บางครั้งนี่ บางคนอยู่ต่างจังหวัด เนี่ย โดยเฉพาะ ไอ้เนี่ยพนักงานคดีปกครองเนี่ย เพื่อนๆพี่ซันบางคนก็อยู่ต่างจังหวัดเลย นะครับ เวลาสอบสัมภาษณ์นะ มานั่งคุยกันนะ ภายหลังแล้วนะแต่ภายหลังที่ได้แบบบรรจุไปแล้วนะก็นั่งคุยกัน มาจากไหนยังไงก็คุยกันไปเนาะ บางคนก็มาจากแบบยโสธรอย่างเงี้ย ยโสธรมาสอบสัมภาษณ์ที่กรุงเทพอย่างนี้นะครับ ก็ต้องแบบ จะมาแบบขึ้นรถมาเลยเนี่ย ก็เสี่ยงอยู่นะแล้วก็ทำให้เราแบบ มัวแต่นั่งรถเหนื่อยอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็ไม่ค่อยโอเคนะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ เราควรเผื่อเวลาไว้แบบ เผื่อเหลือเผื่อขาดนั่นเองนะครับ ก็เผื่อไว้สักวันหนึ่งแล้วก็ถ้าเวลาเดินทางมาใกล้ๆแล้วพักใกล้ๆเนาะ ก็ สัก30นาทีนะ1ชั่วโมงอย่างนี้แบบแจ๋วเลยนะครับก็มานั่งรอสักชั่วโมงหนึ่งรายงานตัวเซ็นชื่อไว้นะครับว่ามาสอบนะอะไรเงี้ย แล้วก็เอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆก็เตรียมไว้ล่วงหน้าเลย ไม่ต้องแบบลุกลี้ลุกลนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบไม่มีสติแล้วก็ตื่นเต้นยิ่งหนักไปใหญ่การเตรียมตัววางแผนตรงนี้ช่วยให้แบบ ถ้าเวลาเหลือเราก็นั่งแบบ สมาธิหน่อยอย่างเงี้ย ให้มันใจสงบหน่อยไม่ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านมันก็ตื่นเต้นไง เวลาเข้าห้องสอบก็ลนแล้วคราวนี้ใช่ไหมครับ สำคัญมากอันนี้นะ อันที่5อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันช่วยได้เยอะจริงๆนะอันนี้นะ ก็คือเวลาพูดหรือพูดคุยนะพูดเป็นธรรมชาติ แล้วก็พูดแบบจริงใจ ธรรมชาติที่จริงใจ มันเป็นยังไง อันนี้พี่ซัน เอาการเป็นตัวเองมาเลยนะ การสอบสัมภาษณ์งานของพี่ซันช่วงแรกๆนะ ก็จะตื่นเต้นและเก่งพูดไม่เป็นตัวเอง คือ เราพยายามแสดงความสมบูรณ์แบบ คือฉันสมบูรณ์แบบนะฉันแบบพูดเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะอย่างเงี้ย ผิดไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ย มันไม่เป็นธรรมชาตินี่คือความไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ จริงใจล่ะ จริงใจเป็นแบบไหนเนี่ยพี่ซันแยกมาให้3อัน3ข้อหัวข้อคือ 1ใช้ภาษาง่ายๆ อยากพูดธรรมชาติเป็นธรรมชาติแล้วก็จริงใจคือใช้ภาษาง่ายๆภาษาพูดนี่แหละนะครับ แบบไม่ต้องทางการเป๊ะเป๊ะเป๊ะเกินไปสลับกันก็ได้นะ แล้วก็พูดผิดก็ได้พูดผิดก็ขอโทษครับก็แค่นั้นแหละนี่คือจริงใจ ไม่ใช่พูดผิดแล้วเก่งเก่งอยู่มันเครียดมากเลยคนฟังเนี่ยรู้นะ มันเครียดจริงๆนั่นเอง ภาษาพูดกับภาษาราชการนี่ต่างกันเลยเด้ ภาษาพูดก็พูด มีเออออะไรอย่างนี้บ้างนะ ใช่ไหมถ้าภาษาราชการมันไม่มีเอออนะไม่มี หนูก็ว่าอย่างนั้นหนูก็เห็นด้วยนะคะมันไม่มีแบบนี้นะ มันก็จะเป๊ะๆค่อนข้างเคร่งนะครับเคร่งครัด ภาษาพูดก็จะมี accent หน่อยนะครับนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเป็นตัวเอง เวลาเราเป็นคนอื่นหรือเป็นความสมบูรณ์แบบมันจะไม่เป็นตัวเอง เราเป็นตัวเองนี่แหละแล้วก็อย่าพยายามแสดงความเก่งเกินไป เก่งเกินไปยังไงฉันต้องตอบถูกตอบครบให้ได้ทุกอย่าง นี่แหละ กรรมการถึงจะให้ผ่าน พี่สันว่า แบบนั้นเก่งเกินแล้วก็ การพิสูจน์ว่าเก่งหรือไม่เก่งทางวิชาการเขาวัดตั้งแต่แบบ สอบข้อเขียนหรือปรนัยอัตนัยแล้วนะครับพคปนี่เขาสอบแบบเป็นอัตนัยนะเป็นการเขียนบรรยายตอบอันนี้คืออัตนัย นะครับ เขาวัดตั้งแต่โน่นแล้วนะครับ ว่าคุณมีความรู้จริงหรือเปล่านะครับ การวัด สอบสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นเหมือนความการเสนอ การทดสอบว่าเราจะ นำเสนอความเห็นทางกฎหมายแบบไหนในรูปแบบไหน อย่างไรเป็นตัวเองหรือเปล่าแล้วก็มีอาจจะมีถามให้แบบเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย แสดง ตัวตนออกมาว่า เอ๊ะคนนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงนั่นสินิสัยใจคอเป็นยังไงนั่นเอง แล้วการพยายามแสดงความเก่งเกินไปแล้ว สร้างความสมบูรณ์แบบมากๆเนี่ยมันไม่เป็นตัวเรามันจะเก่งแล้วทีนี้กรรมการก็เห็นแหละสีหน้ามันก็ออกเนาะจริงไหม เราเป็นตัวของเราเองเถอะนะครับ พี่ซันเคย อยู่ในคอร์สเนาะคอร์สสอบสัมภาษณ์ ติวสอบพนักงานคดีปกครองเนี่ยสอบสัมภาษณ์นะ คอร์สที่พี่ซันมีคนสอบผ่านนะสอบผ่านก็เขียนถึงจะเข้าติวได้นะ มีน้องบางคนนี่มา ขอติวก่อน พี่ซันก็รับไม่ได้นะอันนี้เล่าสู่ฟังนะ ในคอร์สเนี่ย มีบางคนนะ เป็นแบบนี้แหละเป็นแบบข้อ2เนี่ย พยายามแบบเก่งมาก คือเวลาสอบสัมภาษณ์ เวลาติวสอบสัมภาษณ์พี่ซันจะติวแบบตัวส่วนตัวนะก็คือคอหากันแบบเห็นหน้าเลยเนี่ย ก็จะเห็นบุคลิกต่างๆแล้วก็ พี่ซันก็จะให้เขา เห็นว่าตัวเองเนี่ย เขา พอใจหรือไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองตอบมาอะไรอย่างงี้นะนี่ฝึกจริงๆนะครับ เขาก็จดไว้เขาก็เห็นตัวเองว่าอ๋อพี่ซันเหมือนเป็น mirror เป็นกระจกให้อ่ะนะครับ ก็จะเห็นนะบางคนก็แบบ ฉันต้องตอบไม่ได้แบบบางคนนานมากเลยตอบแบบตรงเป๊ะเป๊ะมากผิดไม่ได้เลยเก่ง ตัวตรงเก่งเลยเคร่งเครียดมากก็หน้าออกสีหน้าออกมากเลย บางครั้งนะเขาไม่รู้ตัวเลยนะ จริงๆเนี่ย ไม่รู้ตัวจนกว่าเราจะบอกเขาเขาแบบเขาคลายเลย เขาคลายออกเลยว่ะ เขาแบบ คือ พี่ซัน พอใจแค่ว่าเขารู้ตัวเขาแล้วเขาไปปรับแป๊บเดียวเขาหลุดเลย นะครับ แบบเขาไม่เก่งแล้วอ่ะแล้วที่สองคือเขาพยายามแสดงความเก่ง มีบางคนแบบ คือต้องเป๊ะมาก พูดเป็นฉากๆๆดีมากเลยนะแต่เกรงมากเครียดเลยแหละนะครับถ้าเรามองเห็นนะเป็นคนนั่งฟังเราจะเห็นเลยพูดตรงๆแล้วเราไม่อยากฟังเลยนะ พูดนานมากแล้วก็เครียดมากบางคนนะอันนี้ก็ต้องปรับกันนั่นเอง น้องๆลองไปปรับดูนะ ครับ เอาเป็นตัวเองดีกว่าแบบ เวลาเรานั่งคุยกับเพื่อนๆนะสบายๆภาษาง่ายแบบนี้ รู้สึกสบายใจกว่านะคนฟังนะครับ พี่ซันคิดว่ากรรมการที่นั่งฟังอยู่ก็คิดว่า ท่านน่าจะ ชอบคนที่สบายๆคุยง่ายภาษาง่ายแหละ นะครับเพราะว่า งานราชการไหนมันก็ มีความที่ต้อง จริงจังอยู่แล้วมันทำเล่นไม่ได้เนาะงานราชการนะครับ แต่เวลาคุยพูดคุยกันก็ต้อง รีแลกซ์นิดหนึ่งนะภาษาอีกนิดหนึ่งนะครับ อันที่3ก็คือ ตอบคำถามแบบมั่นใจ ตอบคำถามมั่นใจเป็นยังไง พี่ซัน พูดแนะนำน้องๆในคลาสนะครับสอบสัมภาษณ์ปคป.นี่เสมอเลยทุกคนเลยนะไม่ว่าใครเข้าไปติวนะ ทุกคนเลยคือตอบไม่มั่นใจ ตอบไม่ได้ก็มั่นใจ <laughs> พี่ซันพูดแบบนี้ คือไม่แน่ใจในคำตอบก็ให้มั่นใจเลย นะครับ มัน ถ้าเป็นลังเลนะ ลังเลแล้วก็เออเอออออืมอา เอออยู่อย่างเงี้ยสังเกตไหมล่ะ มันไม่น่าฟังจริงไหม คำสั่งเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ให้อธิบายซิ คำสั่งลงโทษทางวินัยเป็นคำสั่งไล่ออกหรือไม่ ขอโทษคำสั่งลงโทษทางวินัยที่ให้ไล่ออกเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไม่ เป็นไหมวะ ถ้าเราพยายามแสดงความเก่งเกินไปแบบไม่มั่นใจก็ไม่ตอบอ่ะ แล้วไม่ตอบแบบมั่นใจเราก็แบบ องค์ประกอบคำสั่งมันคืออะไรวะมาตรามันเก่งไงมันลืมหมดที่จริงมันตอบได้หมดนะ เวลาไปตอบข้อสอบมันตอบได้หมดเลยแต่เวลามาอธิบายข้อสัมภาษณ์เนี่ยลืมหมดไงมันตื่นเต้นไง การพูดเป็นธรรมชาติแบบจริงใจมันทำให้เราลดความตื่นเต้นได้ แล้วก็ต้องตอบแบบมั่นใจ <coughs> แบบไม่แน่ใจ <coughs> ขออภัยนะ ไม่แน่ใจในคำตอบก็ตอบแบบมั่นใจได้เช่นกัน คือเราให้เหตุผลในสิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น ก็ในขณะนั้นนะเนาะเราไม่มีเวลาที่จะมานั่งวิเคราะห์อะไรต่างๆหรอกเนาะในการสอบสัมภาษณ์เนาะไม่กี่นาทีเองนะครับ และตื่นเต้นด้วย การมันไม่เหมือนการสอบข้อเขียนเนาะนำเวลานั่งมองเพดานฝ้ากำแพงอยู่เนาะ นะครับ ทั้ง <coughs> ขออภัยนะ เนื้อหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เห็นไหมที่พี่ซันแบบ เจ็บคอนิดนึงพี่ซันก็ขออภัยเห็นไหมครับก็เป็นตัวเองเนี่ย ก็เป็นตัวเอง แบบก็ขออภัยไปชัดเจนนะ เนี่ยการเป็นตัวเอง ก็คือเจ็บคอเจ็บคอไงเนาะใช่ไหมฮะ เนื้อหานี้ก็เอามาจากคอร์สติวสอบสัมภาษณ์พนักงานคดีปกครองนั่นเองนะครับพี่ซันก็เอาถอดเนื้อหาส่วนหนึ่งมา แบ่งปันให้กับน้องๆนะเอาไปปรับใช้นะครับ พี่ซันสรุปให้นิดหนึ่ง <coughs> คีย์มันก็คือสังเกตไหม ถ้าเราไม่ตื่นเต้นนะครับ มันก็มักจะทำอะไรได้ดีมากเลย สังเกตไหม ถ้าเราตั้งใจแบบไม่ตื่นเต้นนะ เราทำรีแลกซ์แล้วก็ค่อยออกมาได้ดีมากเลย เป้าหมายมันก็คือ เราต้องจัดการความตื่นเต้นนั่นเอง เคล็ดลับวิธีการทั้ง5ข้อที่พี่ซัน แบ่งปันไป เป็นวิธี ช่องทางหนึ่งแค่นั้นเองนะครับในการที่จัดการความตื่นเต้นได้ ในระดับหนึ่งซึ่งถือว่าดีมาก นะครับพี่ซันก็เอามาใช้จริงๆนะเลยแบ่งกล้าแบ่งปันได้นั่นเองนะครับ พี่ซันก็ขออนุญาตนิดนึงนะ พี่ซันมี สำหรับใครที่ สอบสัมภาษณ์นะ พนักงานคดีปกครองนะครับ อยากได้รวมคำถามนะครับสอบสัมภาษณ์พี่ซันก็ทำแบบเป็นคลิปพรีเมียมไว้นะครับ เป็นเนื้อหาในส่วนหนึ่งเลยของคอร์สนะของคอร์สติวสอบพนักงานคดีปกครองนั่นเองสอบสัมภาษณ์นะครับ ก็เอาเนื้อหาส่วนหนึ่งรวมคำถามในการ คำถามพร้อมเทคนิค คำตอบด้วยนะการตอบคำถามด้วย เป็น สมาชิก member นะครับของช่อง YouTube นะครับ พรีเมียมนั่นเองนะ ใครที่สนใจนะครับก็ ลองเป็นสมัครสมาชิกแล้วก็ดูได้เลยนั่นเองนะครับ 100 บาท <laughs> พรีเมียมพี่สัน100 บาทเองนะครับ กาแฟอะไรกาแฟสตาร์บัคแก้วหนึ่งนะไม่ถึงด้วยซ้ำเนาะ นะครับใครสนใจเนาะฝากไว้นะครับผม และพี่สันขออนุญาต แนะนำนะครับ คอร์สอีกคอร์สหนึ่งนะก็คือคอร์สออนไลน์นะครับ แบบติวตัวต่อตัวเลยนะแบบ private coaching นะครับในการสอบสัมภาษณ์พนักงานคดีปกครองรุ่น2นะครับ ถ้าคลิปนี้ผ่านไปนานก็อาจจะเป็นรุ่นใหม่ไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นสไลด์นี้แล้วกันเนาะมัน รุ่นแรกก็จบไปแล้วนะครับก็มีรุ่น2มาแล้วนะครับพี่สันก็เลย สไลด์นี้ ก็มาโปรโมทเลยแล้วกันเนาะ เนื้อหานี่ มีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เยอะมากเลย แล้วก็และเทคนิคที่สำคัญที่ทุกคนในกลุ่มแล้วกันในคอร์สแล้วกัน เทคนิคที่น่าทึ่งมากเลย5วิธีที่พูดไปนะใช้ว่าใช้ดีแล้วนะแต่มีวิธีที่ลดความตื่นเต้นแบบ ถ้าอยู่ในคอร์สนะจะเกลี้ยงไปเลยหายฟับเลย ใน5วินาที ใช้ได้จริงนะ ใช้ได้จริงเลย ทุกคนในคอร์สก็จะรู้วิธีนี้เทคนิคที่แบบ คือพี่สันบอกปุ๊บนี่ เหมือนคล้ายๆว่าถ่ายทอดไปนี่5วิเขาหายเลย หายตื่นเต้นแบบ ในสมองเนี่ยไม่มีเลย มันจะมี ถ้าใครสนใจ จัดการความตื่นเต้นนะ เนี่ย คอร์สนี้ตอบโจทย์เลย พี่สันใช้ได้จริงนะเทคนิคนี้นะครับ นอกจาก5วิธีที่พูดมาแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่มเข้ามาก็คือวิธีการเอาตัวรอดหากตอบคำถามไม่ได้ แล้วก็มี section อื่นๆอีก 10 รวมแล้วก็เยอะเยอะกว่า10 section ด้วยกันนะเยอะกว่านี้อีกนะครับ นั่นเองก็ใครสนใจก็ ทักมาได้เลยนะ ปกติพี่ซันก็คอร์สนี้ก็ราคา 1,599 บาทนะครับก็พิเศษให้เลยนะครับ 1,000 บาท เฉพาะ คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรสอบผ่านข้อเขียนแล้วนะครับ ถึงจะเข้าติว คอร์สนี้ได้นั่นเองนะ ก็ขอบคุณที่ ติดตามนะครับหวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะที่ เอาไป ปรับใช้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคที่พี่สันพูดไปเนี่ย มันไม่เฉพาะใช้สอบพนักงานคดีปกครองหรอกมันสามารถเอาไปใช้ตำแหน่งอื่นๆได้ด้วยนั่นเองนะ ซึ่ง ประสบการณ์ต่างๆที่เล่ามาก็ถ่ายทอดมาตั้งแต่ รับราชการใหม่ๆเลยนะครับ เอามาสะสมมานั่นเองนะครับผม โอเคเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ